โอ้ย เบนตกใจ สงสารเบน
ดวงแก้วดิป้าดวงแก้วมีนะคะ
ป้ายนี่ มีป้ายแม่มีป้ายแม่ค่ะ
เอาไง ต่อไปไป
ก็น่ารักค่ะ
หาปลาก่อนมา มา
เอาคืนแล้ว
ปลาก่อนเร็วมามาปลาก่อน
มีความเอาหลานคืน
ไปไม่แม่ก่อน
ยังไม่ได้ล้างหน้า ยังไม่ร้องเพลงเสร็จ พรุ่งนี้ที่เจนเนอร์
รู้สึกไงบ้างคะ เพราะ
ครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับ ตอนนี้กลับถึงไทยแล้วครับปลอดภัยดี เออ
เสียงหายไปไหน
พรุ่งนี้มีมีอัดรายการนะครับ พรุ่งนี้มีหลายรายการนะครับ
ตรงนี้ไม่ถ่ายรายการนะคะฟังนะคะเอฟ
รายละเอียดด้วยค่ะ
ซี
มูนสตาร์ครับ ตรงเหม่งจ่ายครับแปดโมงเช้าครับเจอกัน
ไปนอนบ้านพี่แบงค์เลยได้ไหม ได้มาพร้อมกันพรุ่งนี้
คิดถึงแม่จัง <laughs> พี่จี๊ด <laughs> แม่คะ สวัสดีค่ะ <laughs> เป็นไงบ้าง แม่หายไม่สบายยัง
ยัง
โอ้ย แม่กินยาปะเนี่ย
อืม
ไม่กินแล้วเหรอ
กินแล้วไม่ไหว
เชื่อพี่สวยมาก อ่ะถ่ายค่ะ หนึ่งสองสาม
เริ่มร้อนแล้ว
อ่ะถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูป เอ้ย เว้ย วันหล่อวันหล่อนะจุงเบย เว้ย
ยังเสียงดังตกใจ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  ตกใจตกใจ
ใครทำหลานร้องไห้
ป้ากอดยังอ่ะป้าเข้มมาเสียคิ้ว